การให้ผลของบุญ เคยพูดไว้ว่า กรรมที่เราทำโดยเฉพาะกรรมดีย่อมให้ผลเป็นสองแบบ คือให้ผลตามธรรมชาติ เช่น ผลของทานทำให้เป็นคนไม่ยากจน เป็นต้น เหมือนเราปลูกมะม่วงได้ผลเป็นมะม่วง ปลูกทุเรียนได้ผลเป็นทุเรียน อีกแบบหนึ่งได้ผลตามแรงอธิษฐาน คือเราจะทำบุญกุศลใดๆก็ตาม อธิษฐานมุ่งให้ได้ผลอย่างเดียว เช่น ให้เป็นคนมีปัญญาดีเป็นต้น พร้อมทั้งฝึกฝนตนให้เป็นคนมีปัญญาไปด้วย เปรียบเหมือนเรานำผลมะม่วงผลทุเรียนไปขาย ได้เงินมา แล้วเอาไปซื้อที่ดินไปปลูกบ้าน อย่างนี้เรียกว่าปลูกมะม่วงปลูกทุเรียน แล้วได้ที่ดินหรือได้บ้านเป็นต้น การอธิษฐานทำให้เกิดผลรวม ใครจะว่าทำดีหวังผล หรือทำด้วยความโลภ ก็ช่างเขาเถอะ ขอให้เราได้ตามที่เราต้องการก็พอแล้ว เมื่อไปถึงจุดหนึ่ง คือจุดแห่งความอิ่มตัว ความต้องการผลต่างๆ ก็จะลดลงเอง เหมือนคนอาศัยเรือข้ามฝั่ง เมื่อถึงฝั่งและขึ้นบกแล้ว ความต้องการแต่แรกที่ว่าเมื่อไรจะถึงฝั่ง เมื่อไรจะถึงฝั่ง ย่อมจะหมดไปเอง จุดนี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย แม้แต่ธรรมเราก็สอนให้ละเสีย จะกล่าวใยถึงอธรรมเล่า